เข้าสู่ปี 2024 เป็นปีของจอ OLED แล้วนะคะ และที่สำคัญจอที่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน CES 2024 ใครที่ตั้งตารอคอยจอ OLED เนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวจอ OLED จากแบรนด์ MSI นะคะ นั่นก็คือชื่อรุ่นว่า MSI 321 URX QD OLED นะคะ โอ้โห บอกเลยชื่อเนี่ยยาวมากๆนะคะสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ จะมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันค่ะ เป็นขนาด 27 นิ้ว แล้วก็ขนาด 32 นิ้วนะคะ แต่ขนาดที่ฟ้าจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นขนาด 32 นิ้วค่ะ จะเจ๋งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก skip ไปเลยแล้วกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูในเรื่องของดีไซน์หน้าจอค่ะ ตัวจอนะคะ อัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ 16:9 ค่ะ ขนาดจอนะคะอยู่ที่ 32 นิ้วค่ะ บอกเลยว่าตัวจอข้างๆเนี่ยมีความบางแบบบางมากๆนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีดำที่หน้าจอนะคะ แต่แถบเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะทำให้แบบดูโฉบเฉี่ยวหรูหราทันสมัยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาเงินๆนะคะ แล้วก็มีโลโก้ MSI ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ตัวหน้าจอนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวฐานนะคะก็สามารถหมุนได้ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าจอนะคะก็จะสามารถปรับเอียงได้เล็กน้อยนะ จะไม่สามารถปรับในแนวตั้งได้เนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากปรับในแนวตั้งเนี่ยจอขนาด 27 นิ้วนะคะ จะสามารถปรับตั้งได้ค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคจอรุ่นนี้ดีกว่าค่ะ จอนะคะเป็นจอ 4K ค่ะ refresh rate นะคะสูงถึง 240 Hz ค่ะ Response Time นะคะ ตอบสนองไวอยู่ที่ 0.03 millisec เท่านั้นเองค่ะ ส่วน Panel นะคะเป็น QD OLED ค่ะ ทำให้สีเนี่ยสวยคมชัดเสมือนจริงนะคะ แล้วก็สำหรับจอรุ่นนี้รองรับ HDR10 แล้วด้วยนะ มาค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูฟังก์ชันต่างๆของจอรุ่นนี้กัน และสำหรับจอรุ่นนี้นะคะ มีเทคโนโลยีที่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ MSI OLED Care 2.0 ค่ะนั่นก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เวลาเพื่อนๆเนี่ยดูคอนเทนต์หรือว่าดูหนังและมีโลโก้ขึ้นเนี่ยและค้างไว้เป็นเวลานานๆนะคะ จอรุ่นนี้จะสามารถหรี่แสงโลโก้ลงได้เองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีของจอรุ่นนี้นะคะ สามารถตั้ง safety ป้องกันการ burn-in จอ OLED ได้ค่ะ เช่นเราเปิดจอเล่นเกมค้างไว้นานๆเนี่ยสักพักก็จะหรี่แสงเองโดยอัตโนมัตินะคะ พอเรากดปุ่มจอยสติ๊กขึ้นมานะคะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้เพื่อนกดตั้งค่าต่างๆนะคะ เช่นการปรับสีแสง contrast ต่างๆนะคะ แต่ความพิเศษของจอรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีเทคโนโลยี GI มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะเปิดโปรแกรมให้ดูนะคะ พอกดเข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว MSI GI นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับโหมดต่างๆ ได้ เช่นเล่นเกม FPS นะคะ หรือว่าโหมด Racing โหมดดูหนัง โหมดทำงานก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นในเรื่องของ Ray Tracing ค่ะ ก็คือเป็นสีภาพต่างๆ ค่าแสงสว่างนะคะ อันนี้แสงสว่างฟ้าลองปรับแบบสุดเนาะ แล้วก็สมมติปรับแบบ มืดสุดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ค่า contrast นะคะ ค่าแสงและเงาก็สามารถปรับได้ที่ตัว Ray Tracing ค่ะ ถัดมานะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้า tool เครื่องมือต่างๆ ปรับได้ที่หน้านี้ค่ะ รวมถึง MSI นะคะ Remote Display เนี่ยก็สามารถสแกน QR Code เพื่อ control ผ่านสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าจอต่างๆ ค่ะ และถัดมานะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้า macro key เพื่อนๆก็สามารถเลือกแล้วก็ปรับแต่งได้เลย หรือใครนะคะที่จะตั้งเป็น user เนี่ยโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถตั้งกดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับจอมอนิเตอร์ MSI MPG 321 URX QD OLED รุ่นนี้นะคะสำหรับขนาด 32 นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 54,900 ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครนะคะ budget ไม่ถึงเนี่ยจะมีขนาดไซส์ 27 นิ้วนะคะ ราคาจะอยู่เพียงแค่ 34,900 ค่ะ ประกัน MSI 3 ปีเต็มๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมซื้อสินค้าไอทีนะคะ ต้องสังเกตสติกเกอร์ ascenti ด้วยจะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย